SUZUKI ERTIGA Car Android.
สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมอยู่กับรถ SUZUKI ERTIGA นะครับ ในรุ่นนี้วันนี้ลูกค้ามาใส่ตัวจอ Android กันนะครับ เราจะทำการถอดวิทยุแล้วก็ใส่ตัวจอ Android แล้วก็มีแถมกล้องหน้านะครับ แล้วก็แถมกล้องหลังนะครับ วันนี้เรา ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท MICHIGA นะครับ เป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายจอ Android คุณภาพดีนะครับ เรามาดูกันว่าขั้นตอนการติดแล้วก็หลังจากติดแล้วเป็นยังไงกันบ้างติดตามผมมานะครับสำหรับในตัวของวิทยุตัวเดิมของเขาเนี่ยนะครับ SUZUKI ERTIGA เนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่น ที่เป็นตรงรุ่นนะครับ เล่น เอ็ม พี สาม นะครับ มี control พวงมาลัยรถครับ ใส่แผ่น ซี ดี ได้เสียบ USB ได้ แล้วก็มีช่องสำหรับการตั้ง นะครับ ด้านหลังเป็นช่องขนาดวิทยุขนาด สอง ดินไซส์นะครับ มีชุดล็อกที่เป็นขาเหล็ก นะครับ มีปรับ volume ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ครับ หน้าจอมอนิเตอร์เขาก็ค่อนข้างที่จะ ออกจะทันสมัยอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี volume ปรับด้านซ้ายมือส่วนด้านขวามือเนี่ยก็เป็นช่องปรับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะฮะ แล้วก็เลื่อน track ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกลักษณะของตัวการเล่น track ต่างๆได้เลยครับ แล้วก็เราทำการถอดวิทยุนะครับ แล้วก็เตรียมต่อกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ หรือว่า ศูนย์หนึ่งศูนย์ เข้าไปครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะใส่กล้องที่บริเวณด้านนี้นะครับ เป็นกล้องถอยหลังนะฮะ ตอนนี้ช่างก็ทำการ เริ่มทำการต่อนะครับ แล้วก็ประกอบจอเข้าไปครับ ก็เข้ากับสีคอนโซลรถได้ดีนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ control พวงมาลัยรถได้ด้วย ส่วนกล้องหน้ารถก็ติดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวชุดของตัวเมื่อใส่กล้องหน้ารถแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีกล้องถอยหลังที่แถมมาให้ด้วยนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังภาพ กล้องถอยหลังก็จะขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มาดูหน้าจอของเขาที่เป็นจอมาตรฐานนะครับ เสียบสายโทรศัพท์ iPhone เป็น Apple CarPlay ได้ครับ หน้าตาของ Apple CarPlay ก็จะมี Spotify มี Google Map Apple Map ต่างๆนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของตัว Apple CarPlay ที่อยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มาเล่น YouTube ได้นะครับ ก็ใส่ซิมโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ หรือแชร์ Wi-Fi ก็ได้ในเครื่องเดียวกัน เราลองมาเล่นหน้าจอดูนะครับพอเปิดหน้าจอมาแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะได้ก็คืออาจจะ ดูสิครับว่าผมจะต้องเล่นอะไรเออผมเลือกดู Play Store ก่อนดีกว่าครับ ในตัวของจอเนี่ยมี Play Store ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ระบบ Apple CarPlay นะครับที่สามารถเสียบจากโทรศัพท์มือถือขึ้นไปนะครับก็จะเปิดเข้าไปที่ Apple Map ได้นะครับนี่คือ Apple CarPlay ที่อยู่ในจอนะครับ เปิด Map อันนี้เป็น Apple Map ครับ Apple Map เราก็ยังสามารถใช้ Waze นะฮะใช้แผนที่จาก Google Map ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าแผนที่มาตรฐานนะครับทั่วโลกเข้าไปอยู่ในตัว Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับมาเล่น Spotify นะครับ Streaming เพลงนะครับมี Podcast มีรายการวิทยุนะครับรายการความรู้รายการเพลงมากมายนะครับเร่งเสียงเบาเสียงปรับ volume ได้จาก control พวงมาลัยรถเดิมนะครับ ในตัวจอ Android ปัจจุบันเนี่ยรองรับการเชื่อมต่ออย่างเป็นระบบทีเดียวนะครับครบทุกฟังก์ชันทีเดียวเห็นไหมหรือจะมากดที่หน้าตัววิทยุก็ได้ครับ ถือว่าในการเล่นตัวจอ Android ในปัจจุบันถือว่าล้ำสมัยมากนะครับแล้วก็หน้าสัมผัสเนี่ยลื่นไหลครับไม่ติดมือนะครับไม่หน่วงเลยนะฮะ ลื่นไหลดีครับเรามาลองเข้าไปดูฟังก์ชันอื่นๆเช่นการปรับธีมนะฮะ เราสามารถเลือกธีมหน้าจอได้เพื่อเลือกให้สีหน้าจอมันเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนะครับมาเลือกรูปแบบพื้นหลังนะครับแล้วก็เซตค่าได้นะครับตอนนี้หน้าแบบพื้นหลังก็จะเปลี่ยนไปนะฮะหน้าจอ Android ของเราดูทันสมัยขึ้นเยอะเลยนะครับ ในการเล่น Spotify นะครับที่ในจอนี้เราก็สามารถโหลด Spotify มาเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นได้สบายๆเลยครับ เราถ้าเกิดเราอยากจะเร่งเสียงเบาเสียงเลื่อนแท็กนะครับจากใน Spotify นะครับที่อยู่ในหน้าจอก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใน Apple CarPlay ก็ได้ แล้วก็เรามาเล่น YouTube ดูนะฮะ ในการเล่น YouTube เนี่ยนะครับก็จะเปิดเพลงนะครับสามารถ search ได้ด้วยเสียงแล้วก็ชี้ได้ด้วยคีย์บอร์ดนะครับเลื่อน track เร่งเสียงได้จาก control อะไรรถอันเดิมเลยนะครับ แล้วก็เราเลื่อนโฆษณาสักเล็กน้อยนะครับเพื่อเข้าไปดู YouTube จริงๆนะฮะ ตอนนี้ YouTube ก็ขึ้นมาแล้วนะครับเนื้อเสียงนะครับดีมากนะครับแล้วก็ภาพเนี่ยคมชัดมากก็ขึ้นกับ การเผยแพร่ของข้อมูลนะครับการอัปโหลดขึ้นไปของผู้ที่ทำ YouTube แล้วก็ขึ้นกับเน็ตของเราด้วยนะครับเราก็สามารถใช้เข้าไปได้ดีนะครับแล้วก็เราเข้าไปเล่นในหมวดของตัว Google Maps นะฮะแล้วก็เรายังสามารถจะนำทางนะครับจาก Google Maps ด้วยการใช้นำทางด้วยเสียงนะครับหรือว่านำทางด้วยคีย์บอร์ดเข้าไปก็ได้นะครับแล้วก็เริ่มนำทางไปครับ เมื่อเรา map เนี่ยเริ่มนำทางแล้วนะครับเราสามารถจะเลือกเส้นทางได้แบบหลบเลี่ยงทางด่วนหรือเป็นแบบทางด่วนก็ได้นะครับ แล้วก็เรายังสามารถที่จะ ค้นหานะครับตั้งโปรแกรมสำหรับการนำทางแบบอื่นๆเข้าไปได้ด้วยนะฮะนี่ก็เราจะสั่งด้วยคำพูดก็สามารถสั่งได้ด้วยเสียงนะครับเขาก็จะพิมพ์ตามแบบคำพูดของเราไปเลย นะครับแล้วก็ เราก็จะนำทางไปที่สยามพารากอนกันนะครับกดเริ่มต้นครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะหน้าจอของตัว Map นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขับไปไม่ต้องกลัวหลงแล้วล่ะครับ ลื่นไหลดีครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ ปิดเสียงนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกรำคาญเสียงจาก Google Map เตือนเป็นระยะระยะนะครับ หน้าตัวของคอนโซลนะครับ เรากับตัวหน้าจอก็เข้ากันได้ดีเห็นไหมครับ หน้าคอนโซลก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ ก็สามารถตัดกับสีดำของขอบจอได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ เรามาดูการแบ่งสองหน้าจอนะครับ บางคนก็เรียกว่า multi window นะครับ ก็แตะเข้าไปอย่างนี้ฮะ เราจะดู YouTube นะครับ แล้วก็นำทางในเวลาเดียวกันก็ได้ครับ ถือว่าดีครับ คุ้มค่ามากนะฮะ เร่งเสียงเบาเสียงนะครับ สามารถปรับเลื่อน track ได้จาก control พวงมาลัยนะครับ เสมือนกับว่าวิทยุตัวนี้เป็นวิทยุที่ ติดมากับรถทีเดียวครับ นะฮะ หน้าตาใส่ก็สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูตามมุมต่างๆ เป็นไงฮะ ดีไหมครับ แล้วก็กล้องถอยหลังนะครับ กล้องหน้ารถใส่แล้วเป็นอย่างนี้ครับ เข้ากันนะฮะ งานเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ใดเพิ่มเสริมขึ้นมา ส่วนกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ที่เราติดไปเมื่อสักครู่นี้เราก็สามารถเปิดดูผ่านแอปด้านหน้าได้เลย บอกวันเดือนปีนะครับ ตั้งค่าอัตโนมัติ แล้วก็มีละติจูดลองติจูดบอกสถานที่เกิดเหตุให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะ ดูจากด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถจัดเส้นแบ่งถนนได้เมื่อเวลาเราวิ่งออกนอกเลนนะ ก็จะเสียงเตือน แล้วก็ภาพที่บันทึกนะฮะ เมื่อเวลาเกิดเหตุเราก็สามารถกดล็อกที่พวงกุญแจด้านซ้ายมือล่างได้นะครับ แล้วก็ในตัวของตัวจอเขาเนี่ยก็จะมีลูกเล่นฟังก์ชันอีกหลายๆอย่างทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งค่ากล้องหน้ารถให้พอดีนะครับ เราก็สามารถดูภาพย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เป็นวิดีโอนะครับ หรือเป็นภาพนิ่งนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าแล้วก็ดูภาพย้อนหลังได้ เขาก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นแต่ อันนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องภาพนิ่งนะครับ ถ้าเกิดเราระวังเราดูปุ๊บเรากด ล็อกภาพต่างๆก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเรากดสามารถกดบันทึกภาพไว้นะครับ ภาพถ่ายก็บันทึกนะครับ เราไปดูภาพอีกทีนะฮะ ก็ในภาพถ่ายเมื่อสักครู่ที่เรากดปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่ในช่องภาพถ่ายภาพนี้ครับ เปิดขึ้นมาฟับเนี่ยภาพที่บันทึก เหตุการณ์เป็นภาพนิ่งนะฮะ ก็จะเกิดขึ้นพร้อมกับ เวลาสถานที่นะครับ และติจุดลงติจุดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ในฟังก์ชันของกล้องเนี่ยก็จะมีเส้นแบ่งถนนให้ด้วยเห็นไหมฮะ แล้วก็เมื่อเราเล่น YouTube นะครับ เราเล่นกล้องถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังภาพกล้องถอยหลังก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับมากกว่านั้นเนี่ยเนี่ยเรากลับไปที่ เดิมนะครับ Drive หรือ Park วิดีโอก็ขึ้นเป็นปกตินะครับ หรือถ้าเกิดต้องการละเอียดมากกว่านั้นก็ใส่เซ็นเซอร์ถอยหลังก็ดีนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้เหนือชั้นขึ้นไปอีกนะครับสำหรับในตัว จอ Android ตรงรุ่น Ertiga ก็เป็นอย่างนี้ครับพ่น แอลกอฮอล์นะครับทำความสะอาดรถเรียบร้อย ครับสำหรับในตัว SUZUKI ERTIGA สองศูนย์หนึ่งหนึ่งถึงสองศูนย์หนึ่งเจ็ด เนี่ยนะครับก็จะสามารถใส่ในเฟรม แล้วก็เลือกใช้จอได้ สอง ขนาดนะครับเป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะครับซึ่งเป็นลักษณะของตัวจอที่มีสัดส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับก็เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็สำหรับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับเราได้มีจอรุ่นใหม่เข้ามานะครับเป็นจอแบบ wide screen นะครับซึ่งก็เป็นที่นิยมคล้ายๆกับรถไฟฟ้านะครับคล้ายๆกับรถพวกรถไฮบริดรุ่นใหม่ๆนะครับหรือจอ floating ก็คือจอลอยนี่เองสำหรับในตัวจอตัวนี้เนี่ยก็สามารถใส่ในตัวหน้าเฟรมของ SUZUKI ERTIGA รุ่นนี้ได้นะครับจะเป็นจอภาพขนาด สิบจุดสามสาม นิ้วนะครับก็มีขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับพัฒนาการจากเดิมขึ้นมาก็มีระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบเสียบสาย แล้วก็ไร้สายในเครื่องเดียวกันนะครับมี ซี พี ยู ที่เร็วขึ้นนะครับมี RAM นะครับ ROM ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สำหรับในการเลือกซื้อจอ Android นะครับจากบริษัท MICHIGA เพื่อใส่กับตัว SUZUKI ERTIGA เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกสเปคได้นะครับโดยดูตามตารางสเปคดังนี้นะครับในตารางสเปคเนี่ยก็จะบอกถึงว่าความเร็วนะครับที่ต้องการใช้โดยเรามาเลือกที่ ชนิดของ ซี พี ยู นะครับตั้งแต่ ซี พี ยู นับ Core นะครับจนถึง band ของ ซี พี ยู จนจำนวน ซี พี ยู เลยนะครับก็มีตั้งแต่ ซี พี ยู เป็นตัว เอ ไอ เอ็ม นะครับจนถึง ซี พี ยู รุ่นที่ใหญ่ๆขึ้นนะครับจนถึง Cortex รุ่นที่เป็น สอง ซี พี ยู นะครับในชุดเดียวกันก็ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็จะมีการเลือก RAM ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับมี RAM ตั้งแต่ RAM สอง RAM สี่ RAM หก RAM แปด มีให้เลือกมากมายครับแล้วก็มาดูที่ ROM นะครับก็คือความจุในการลงแอป หรือลงข้อมูลลงเพลงลง Data ต่างๆ เข้าไปในกล่องเนี่ยลงไปในจอ Android เนี่ยนะครับก็สามารถเลือกได้แต่ สามสิบสอง กิกนะครับ ROM หกสิบสี่ นะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับหรือว่า ROM สองร้อยห้าสิบหก ก็ใช้ได้นะครับเลือกแบบเครื่องที่ใส่ซิมโทรศัพท์แล้วก็แชร์ Wi-Fi ก็ได้ หรือเลือกเฉพาะรุ่นที่แชร์ Wi-Fi อย่างเดียวก็ได้นะครับให้ประสิทธิภาพที่คล้ายคลึงกัน แล้วก็จะมีเรื่องของในทุกๆชุดเนี่ยก็จะมีระบบ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับแบบที่เป็นแบบเสียบสายก็มีนะครับหรือบางรุ่นที่เป็นแบบไร้สาย หรือบางรุ่นก็เป็นทั้งเสียบสายแล้วก็ไร้สายในกล่องเดียวกัน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในจอของตัว MICHIGA นี่ให้เลือกใช้ก็อาจจะไปในเรื่องของตัวกล้องนะครับเขาจะมีกล้องที่เป็นกล้องถอยหลังแถมมาให้ในทุกๆชุดเลยนะครับแต่สำหรับในรุ่นกลางขึ้นมาเนี่ยจะแถมกล้องบันทึกหน้าที่เป็นกล้อง Android นะครับ เอ็ม จี ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับต่อเข้ากับตัวจอ Android แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่าสมรรถนะดีนะครับน่าใช้ทีเดียวครับและสำหรับท่านที่ได้ชมวิดีโอนะครับวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็ดูการต่อการติดตั้งคร่าวๆไปแล้วนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดนะครับพูดคุยกับเราได้ที่ ศูนย์สอง นะครับ เก้าสามสอง สามสี่แปดห้า ครับ ศูนย์แปดสี่ ห้าสองสี่ สี่สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับมาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับ แล้วก็สามารถโทรไปปรึกษาหารือจาก P one ทั้ง สิบสอง สาขาตามนามบัตรดังต่อไปนี้ครับ สอบถามจนได้รับรายละเอียดแล้วค่อยติดต่อซื้อนะครับ หรือว่าต้องการช่างติดตั้งด้วยเราจะมีบริการช่างติดตั้งให้ด้วย ชอบวิดีโอนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามผลงานชุดดีๆเกี่ยวกับเรื่องจอ Android ตรงรุ่นกับรถแบรนด์ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนสำหรับจอ Android ตรงรุ่น SUZUKI ERTIGA สองศูนย์หนึ่งหนึ่งถึงสองศูนย์หนึ่งหก รุ่นนี้ครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.